ลื่นไปไหม มันไหลลื่นไปได้ไหม อาจารย์สอนมานานแล้วใครที่เป็น FC อาจารย์ท่านคิดว่าไหลลื่นไปได้ไหมสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องค่ะร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะคะข้อใจข้อจอแชร์นะคะร่วมค่าเป้าหมายกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะกำลังอยู่ในหัวข้อการแย่งสิทธิการครอบครองในกรณีที่กรรมสิทธิ์นะคะ การแย่งสิทธิการครอบครองลักษณะนี้นะคะถ้าในก ครอบครองโดยสงบโดยเปิดเผยหวังจะเป็นเจ้าของ10 ปี คุณหมูน้อยบอกว่าไม่ได้ เขาได้สิทธิ์10 ปีแล้วแต่เขายังไม่ได้ไปทำตามกฎหมายกำหนดบางคนเขาบอกว่าการครอบครองปรปักษ์ในกฎหมายเปิดช่องให้คนอื่นมาแย่งที่เจ้าของหรือเปล่ามันไม่เป็นธรรมหรือเปล่าแต่คุณลองคิดดูถ้าเรามีที่มีโฉนดเนี่ยท่านที่ฟังอาจารย์อยู่เนี่ยท่านมีโฉนดกี่ใบ ท่านเคยไปเคลื่อนไหวที่ในโฉนดของท่านบ้างหรือเปล่าที่ตามโฉนดของท่านบ้างหรือเปล่าหรือท่านเก็บโฉนดไว้อุ่นใจว่าท่านมีโฉนด เพราะนั้นอย่าชะล่าใจนะคะมันมีหัวข้อการครอบครองปรปักษ์นี้ได้นะถึงแม้จะเป็นที่มีโฉนดก็ครอบครองแย่งการครอบครองได้แต่มันจะยากหน่อยมันไม่เหมือนที่มือเปล่าที่มือเปล่าแย่งการครอบครองกันแค่1 ปีเท่านั้นถ้าไม่ฟ้องขับไล่ภายใน1 ปีถือว่าเราเสียสิทธิ์ไปเลยนะคะเพราะไม่มีโฉนดแต่ในกรณีที่มีโฉนดนั้นแย่งการครอบครองต้องมีกฎหมายกำกับ ในกครอบครองที่ของอาจารย์โดยสงบโดยเปิดเผยหวังจะเป็นเจ้าของ10 ปี แล้วอาจารย์ไปเจออาจารย์ฟ้องขับไล่เขาได้ถ้าในก ครอบครองของอาจารย์มา15 ปีอาจารย์ไปเจออาจารย์ก็ฟ้องขับไล่ได้ในกก็บอกต่อสู้ฉันอยู่มา15 ปีแล้วเนี่ยฉันได้สิทธิการครอบครองปรปักษ์แล้วเอกสารล่ะอาจารย์ก็จะขอเอกสารครอบครองปรปักษ์จากไหนล่ะโฉนดครอบครองปรปักษ์มีไหม มันต้องทำโฉนดครอบครองปรปักษ์ค่ะมันถึงจะต่อสู้กับเจ้าของได้ เพราะฉะนั้นท่านฟังอาจารย์ทางนี้นะคะอาจารย์จะพูดในแง่ของสองด้านเลยนะอาจารย์เป็นนักกฎหมายอาจารย์จะพูดของในแง่ของคนที่จะครอบครองปรปักษ์ที่ของคนอื่นโดยสงบโดยเปิดเผยหวังจะเป็นเจ้าของเนี่ย มีคนมาถามอาจารย์หน้าไลฟ์ค่ะอาจารย์ครับผมเนี่ยครอบครองที่ของคนอื่นโดยสงบโดยเปิดเผยหวังจะเป็นเจ้าของอย่างที่อาจารย์บอกเลยผมอยากจะออกโฉนดครอบครองปรปักษ์อ่ะผมจะไปหาเจ้าของที่ไหนท่านคิดว่าต้องหาเจ้าของไหม คนที่จะครอบครองที่ของคนอื่นโดยสงบโดยเปิดเผยจะต้องหาเจ้าของไหมก่อนจะออกโฉนดครอบครองปรปักษ์เนี่ยต้องหาเจ้าของไหม ท่านลองเขียนมาซิว่าต้องหาเจ้าของไหมคุณคนนี้เขามาถามอาจารย์หน้าไลฟ์เนี่ย จะไปหาทำไม ไม่ต้องหาค่ะเอาแล้วโฉนดตัวจริงมันต้องใช้อ่ะ แต่ก่อนจะถึงกระบวนการที่จะออกโฉนดครอบครองปรปักษ์นั้น คนที่ครอบครองที่ของคนอื่นโดยสงบโดยเปิดเผยหวังจะเป็นเจ้าของ10 ปีติดต่อกัน ต้องไปดำเนินการที่ศาลในพื้นที่ ไปแจ้งที่ศาลไปดำเนินการตามขั้นตอนแจ้งศาลขอทำเรื่องขอออกโฉนดครอบครองปรปักษ์ศาลก็ต้องมีขอดูหลักฐานต่างๆมากมายเมื่อศาลออกคำสั่งให้นายกที่ไปแย่งที่ของอาจารย์เนี่ยออกโฉนดครอบครองปรปักษ์ได้แล้วนายกเอาคำสั่งศาลมาออกที่ที่ดินค่ะ ไม่ต้องติดต่อโฉนดที่อาจารย์หมูสมมติอาจารย์หมูเป็นเจ้าของที่อยู่ทางเหนืออาจารย์ยังไม่รู้เลยอาจารย์ยังไม่ได้เกษียณไม่ได้ไปดูแต่นายกทำเรื่องเรียบร้อยแล้วทำเรื่องออกครอบครองปรปักษ์เรียบร้อยแล้วที่ดินเขาเห็นคำสั่งศาล ที่ดินเขาเห็นคำสั่งศาลเขาก็จะออกให้ค่ะเป็นโฉนดครอบครองปรปักษ์ให้นายกไปเลยอาจารย์หมูไปเจอฟ้องขับไล่เขาอาจารย์ก็แพ้ค่ะ ลักษณะนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเจ้าของที่ต้องระวังนะคะ เจ้าของที่ต้องระวังนะคะมีที่อยู่ที่ไหนบ้างทั่วประเทศไทย ให้ท่านระวังค่ะ นั้นคนที่จะครอบครองปรปักษ์ที่ของคนอื่นโดยสงบโดยเปิดเผยเป็นเจ้าของก็ต้องรู้ด้วยนะว่าท่านครอบครองอย่างเดียวไม่ได้ ท่านต้องมีกฎท่านต้องไปขอศาลขอบคุณมากสวัสดีแม่รินแม่รินเพิ่งลงไลฟ์ใช่ไหมติดตามแม่รินได้นะแม่รินสวยสมวัยนะ นั่นหลักการมีตัวอย่างค่ะ